เหงามากก็บอกแล้วก็บอกแล้วไม่เชื่อเนี่ยนะเหงาตัวเบอเริ่มนี่เป็นไงคิดถึงน้องอะดิพี่น้ำ คิดถึงไหม แต่มันก็ไม่วายนะก็ก็ยังมีเรื่องอะไรให้เราตื่นเต้นในช่วงเวลาที่บ้านบารมีพักผ่อนเราก็ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดใช่ไหมพี่น้ำอาทิตย์หน้าจากกันไปยาวใช่อาทิตย์หน้าเนี่ยก่อนจะหยุดหนึ่งอาทิตย์ทุกคนอยากให้ทุกคนมาทุกวัน ตามไปทุกวัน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  คนข้างหลังรอจ้ะไอ้นี่เหรอไอ้นี่หล่อคนทำให้สวยเออ โอ้ยพี่น้ำอ่ะอยากทุบก็มันเรื่องจริงอ่ะสนุกปะล่ะเพลินปะล่ะ สามวันขนาดห้าวันขนาด ไอติก มันไม่ใช่ชักกี้เว้ยมันคือมันคือลักกี้ของพี่มันคือน้องชายมันคือมันคือลูกชายของพี่อย่ามาว่าลูกชายพี่เป็นชักกี้นะ เดี๋ยวจะให้เอาไม้ทุบหัวไอติกเลยเนี่ย นี่ ผมหล่อไหมครับ นี่ นี่เป็นไง คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมช่างเหมือนในฝัน ยิ้มเหมือนชักกี้เขาเรียกว่ายิ้มแบบเจ้าเล่ห์แบบงี้ยิ้มอย่างงี้ นี่นี่นี่ เนาะเนาะเนาะเรียกของขวัญเนี่ยเรียกเรียกของขวัญดิ ของขวัญหน่อยครับขอของขวัญหน่อยครับผมมาโคตรเป๊ะจริงๆผมยังแบบเฮ้ยเขาทำผมได้ยังไงวะคือผมแบบทรงผมคือมันเป๊ะหมดเลยทุกคนมันเป๊ะยันข้างหลังอะข้างหลังผมเป็นอย่างนี้นะ จริงเนี่ยเนี่ยข้างหลังนะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแบบเนี่ยดูดิแล้วนะจะจะแบบจะข้างหลังนะจะเรียบแล้วข้างๆนะจะสะบัดอย่างนี้เนี่ยข้างๆสองข้างเนี่ยแล้วข้างหน้าจะเป็นจะงอยอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกแนวเปียกๆเพราะนะเป็นคนเซ็ตผมแบบนะเป็นคนเซ็ตผมหนักอะ เจ้าเล่ห์แต่ไม่เจ้าชู้นะจ๊ะเออเป็นไงโกนแน่คืนนี้ไปหาพี่ติ๊กเลยลูกไปหาพี่ติ๊กเลย เฮ้ยนี่มันหล่อนะ โถบอกแล้วมันหล่อ เหมือนมากสุดๆขอบคุณครับขอบคุณพี่ยุ้ยครับผมอย่างเท่เลยครับ แล้วเขาทำไงให้หล่อกว่าตัวจริง เอาดีๆที่ใบชักชักจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าตาแล้วชัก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 เริ่ม ชักเริ่มจะโมโหแล้วเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่เนครับผมเฮ้ยพี่เนโหโคตรเปย์อะ <laughs> แต่ขอบคุณดีผมก็หุ่นดีผมผิดตรงไหนอะผมก็หุ่นดีอะผมเป็นต้นฉบับอะ <laughs> ใช่ป่ะล่ะ เท่มากขอบคุณครับพี่หญิงอ้อยขอบคุณพี่ยุ้ยครับผมขอบคุณครับ รอรักเท่มากขอบคุณครับ แคปทันเมื่อกี้นี้อืมขอบคุณครับเอาล่ะ หล่อมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุยกันไปทุกคนมีอะไรก็คุยกันอยากรู้อะไรก็คุยอยากรู้อะไรก็ถาม คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมจะเล่าให้ฟังในนะวันนี้คือเรื่องมันมีอยู่ว่าว่าไอเด็กคนนี้มันหล่อจริงๆเลย <laughs> ไม่เอาไม่ไปหาพี่แจ็คหรอก สวัสดีคุณน้ำ สวัสดีครับสวัสดีคุณนี่สุดารัตน์ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณหนูนิดนิดน้อยด้วยนะครับผมขอบคุณนะทุกคนก็ฝากเอ็นดูน้องกติกด้วยนะครับนางเอกป้ายแดงนะครับ ที่เรากำลังจะปั้นมานะครับปั้นมาให้กลมเลย ปั้นให้กลมแล้วอย่างที่คุณแม่พิสมัยบอกคือปั้นให้กลมแล้วก็เตะทิ้งไปเลยนะครับ ขอบคุณพี่เนที่ทำให้ของขวัญ ทำให้เรื่องเปลี่ยน ทุกคนของขวัญมาแล้ว ของขวัญมาแล้ว ผมไม่ทราบครับ ต้องถามพี่โจเลย สวัสดีพี่ออนนี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ใช่น้องกติกเขาเป็นคนมีความสามารถแล้วเขาเป็นคนแบบเออเขาจะเขาเรามองเราเหมือนเราเรามองในคนที่เป็นเป็นผู้กำกับอะเรามองว่า เรามองว่าเออเด็กคนนี้มันมันมีของ เราสามารถที่จะต่อยอดจากความสามารถของเขาอะแล้วคือถ้ามันปั้นได้ดีอะติดมันจะเป็นคนที่มี character ชัดในการแสดง มีครับอ๋อมียิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่ไปไลฟ์สดใช่ไหมฮะอ่านึกว่าจะมีใครมีอยู่แล้วครับผม ใช่ครับผม หยุดหลายวันกิจกรรมพวกเราเข้ามาเล่นกันค่ะใช่เข้ามาเล่นเข้ามาคุยกันทุกคน เราหยุดหลายวันเราก็ต้องแบบมาเล่นมาพูดคุยกันใช่ปะ ใช่ปะนี่ทุกคนก็ให้ของขวัญกันได้เรื่อยๆเลยใครอยากเกิดก็เปิดเลย เออมาดิใครอยากเกิดก็เปิดมาเลย <laughs> แต่ติดตรง น้องกวนตีนไปหน่อย <laughs> ใช่ครับ อันนี้อาจจะเป็นจุดขายก็ได้ ขอบคุณครับ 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 อันนี้อาจจะเป็นจุดขายของนางเอกคนนี้ก็ได้ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับผมก็เขามีเขามีของของเขาจะมีอ่าเรียกว่าอะไรเขาจะมีลูกลูกลูกแปลกๆในตัวเขาอยู่แล้ว แล้วเราสามารถต่อยอดตรงนั้นได้แล้วเราเชื่อว่ามันเก๋ถ้าเราเอามาเอามาแบบเราปั้นเขาอะแล้วให้เขาได้มีพื้นที่ในการทำงานแล้วปั้นเขาแล้วก็มาดัน character ให้เขาให้ชัดเจน เพราะหนึ่งอ่ะทุกวันนี้บ้านบ้านบารมีน้องนุ่น เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว น้องนุ่นคือเพชรบนยอดอยู่แล้ว นี่คือที่เรายกไว้อยู่แล้ว น้องออยตอนนี้เขาก็เริ่ม ฉายแสงมาขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าน้องออยเขามาเกิดในบทสมศรีใช่ไหมทุกคนใช่ป่ะ เออเกิดเกิดในบทสมสมศรีอ่านี่น้องกติกเสียงคลาสสิกแฟนแจ็คสันหวังอ่าเขาเรียกเขาจะเรียกตัวเขาเองว่าอลิสหวังเออเขาจะเพราะน้องออยเริ่มเฉิดฉายแล้วพอเขาเป็นสมศรีคือเขาเกิดเลยทีนี้เราก็ต้องดันต่อไปดันศิลปินต่อไปที่ขึ้นมา สวัสดีครับ ใช่ครับถ้าเป็นตลกไม่ต้องปั้นเลยครับคณะนี้เล่นตลกได้ทุกคนเนี่ย ขาดนางเอกปะครับเป็นให้อ๋อพี่สายสวัสดีครับสวัสดีครับขาดนางเอกไหมเหรอ ขาดนางเอกไหม ขาดนางเอกไหมได้อยู่นะพี่สายนางเอกเกี่ยวกับผมได้มาร้องฝัดข้าวได้ไหมอะ ร้องฝัดข้าวเป็นไงโอฮะโอฮะโอสาวโอ คุณพี่พูดถูกใจเอาไปยี่สิบจ้า ขอบคุณน้องอลิสหวังด้วยนะครับ น้องบิวลาออกจริงไหมจริงครับผม จริงครับ แต่มันมีเหตุผลนะครับผมคุณแม่อยากสวัสดีครับน้องบิวออกจากคณะเหรอจ๊ะใช่ครับลาออกจริงครับ แต่ทุกเรื่องราวย่อมมีที่มาแล้วก็ที่ไปนะครับผมทุกเรื่องราวย่อมมีที่มาแล้วก็มีที่ไปนะครับผม ทุกอย่าง ที่ผมจะพูดได้ฟังคือ อ่าน้องตอนนี้น้องบิวไม่ได้ไม่ได้อยู่ในอยู่ในคณะเราแล้วนะครับผมน้องก็อ่าไปเดินในเส้นทางของตัวเองนะครับผมแต่ถามว่าปัญหาอะไรตรงนั้นนั่นก็คือ ผมเชื่อว่าการที่เราเป็นหัวหน้าการที่เราเป็นหัวหน้าคณะ ความเคารพหรือว่าอะไรต่างๆนานาดุลพินิจของเราชัดเจนแล้วนะครับผมเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรที่ที่มันไม่ไม่ชัดเจน นะครับผม ครับผม คือเราจะไม่ทำอะไรให้คนมาว่าเราได้นะครับถ้าหากหมายว่าเข้าใจครับเข้าใจมากๆขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ทรายมากที่เข้าใจมากๆ <laughs> เอ๊ะคำหลังเข้าใจมากๆเข้าใจมากๆคือ ผมจะอยากบอกว่า อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมานะครับ การกระทำของพวกผมอะหรือว่าสิ่งทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้น ผมแม่ผมแล้วก็น้องชายผม ผมสามารถตอบพวกคุณที่ตั้งคำถาม ได้ทุกคำถาม สามารถบอกน้องโฟก็ออกครับน้องโฟก็ออกครับผมน้องโฟก็ออกเหมือนกันสามารถที่จะตอบได้ทุกคำถามเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ผมทำมันมันผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและผม ไม่ว่าใครจะกังขาในตัวของบ้านบารมีหรือว่าไม่ว่าใครจะแบบว่าจะผิดหวังในตัวของบ้านบารมีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นวันนี้ เอามาถามผมเลยถ้าถามผมผมสามารถตอบได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด และเรามีความชัดเจนมากพอเราก็สามารถที่จะ ที่จะพูดได้แต่อย่างนี้ก็คงต้องขอให้น้องโชคดีในในเส้นทางการแสดงของน้องนะครับ ก็ก็ครับเขาเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันไง เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาก็ต้อง เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาก็ต้องอ่าเขาก็ต้องเคลียร์กัน นะครับผมผมว่ามันเป็นเรื่องของวงในครับมันเป็นเรื่องของวงในในงานอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของวงในในงานผมยังไม่ขอพูดอะไรตอนนี้นะครับผมมันเป็นเรื่องของของในวงงานผมบอกแค่ว่าเรื่องของในคณะลิเกเราไม่ควรที่จะ ไปบอกคนอื่นที่ไม่ใช่ลิเก ผมพูดไว้แค่นี้ เรื่องของในคณะลิเกเราไม่ควรที่จะไปบอก กับคนที่ไม่ใช่ลิเกกับกับคนที่เป็นที่เป็นคนนอกอ่ะพอทุกอย่างมันเกิดขึ้นในในในวงการในในแวดวงลิเก พอพอวันหนึ่งมีคนนอกรู้ ด้วยความที่ศิลปินไปบอกอะไรเงี้ยเราก็ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วน้องเขาก็จะไปออกวิกด้วยนะครับใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องภายในมันเป็นเรื่องภายในมันไม่ควรที่จะที่จะไปพูดให้คนนอกได้รับรู้ แต่บางทีเอาอาจจะเขาอาจจะเข้าใจไปอีกแบบหนึ่ง อืม เขาอาจจะแบบเข้าใจผิดอะไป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 เล่าให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ย เนาะเอาตามนี้เนาะทุกคน ใช่ครับความในไม่นำออกความนอกไม่นำเข้าถูกครับถูกถูก ผมตอนนี้ผมยังให้ทุกคนรู้ได้เท่านี้นะครับผมเอาประมาณเท่านี้ก็พอ นะครับผม นะครับโอเคนะทุกคนเราชัดเจนเราชัดเจนนะครับผม